มุทุลักขณชาดก ว่าด้วยความต้องการไม่มีสิ้นสุด พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภสภาวธรรมที่ทำให้คนเศร้าหมอง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า เอกาอิชาปุเรอาสิ ดังนี้ ได้ยินว่าบุรุษชาวเมืองสาวัตถีผู้หนึ่ง ฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้ว บรรพชาถวายชีวิตในพระศาสนา กล่าวคือพระรัตนตรัย เป็นพระโยคาวจรผู้ปฏิบัติเคร่งครัด ไม่ว่างเว้นพระกรรมฐาน วันหนึ่ง เที่ยวไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี เห็นหญิงคนหนึ่งตกแต่งตัวสวยงาม ไม่สำรวมจักษุ จ้องดูนางด้วยอำนาจของความงาม กิเลสภายในของเธอหวั่นไหว เป็นเหมือนต้นไม้มียางอันถูกกรีดด้วยมีดฉะนั้น จำเดิมแต่นั้น เธอก็ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ไม่ได้ความสบายกายและความเบาใจเลยทีเดียว ดูวุ่นวายคล้ายกับชมด ไม่มีความยินดีในพระศาสนา ปล่อยผมและขนรุงรัง เล็บยาว จีวรก็เศร้าหมอง ครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายผู้เป็นสหาย เห็นความเปลี่ยนแปลงแห่งอินทรีย์ของเธอ พากันถามว่า ดูก่อนผู้มีอายุ เป็นอย่างไรเล่า อินทรีย์ของเธอจึงไม่เหมือนก่อนๆ เธอตอบว่า ผู้มีอายุ ผมกระสัน ภิกษุเหล่านั้นก็นำเธอไปยังสำนักของพระศาสดา พระศาสดาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอพาภิกษุผู้ไม่ปรารถนามาหรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ภิกษุรูปนี้ไม่ยินดีเสียแล้ว พระเจ้าข้า ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ จริงหรือที่ว่าเธอไม่ยินดีเสียแล้ว ภิกษุนั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นความจริงพระเจ้าข้า ตรัสถามว่าใครทำให้เธอกระสันเล่า ภิกษุกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์กำลังเที่ยวบิณฑบาตได้เห็นหญิงคนหนึ่งไม่สำรวมจักษุมองดูนาง ลำดับนั้นกิเลสของข้าพระองค์ก็กำเริบเหตุนั้นข้าพระองค์จึงกระสันพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสกับเธอว่า ดูก่อนภิกษุ การที่เธอทำลายอินทรีย์มองดูวิสภาคารมด้วยอำนาจแห่งความงามกิเลสกำเริบนี้ไม่อัศจรรย์ ในครั้งก่อนแม้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลายได้อภิญญาห้าสมาบัติแปดข่มกิเลสได้แล้วด้วยกำลังฌานมีจิตบริสุทธิ์เที่ยวไปในอากาศได้ เมื่อทำลายอินทรีย์มองดูวิสภาคารมก็เสื่อมจากฌาน กิเลสกำเริบเสวยทุกข์อย่างใหญ่หลวง ลมมีกำลังถอนภูเขาสิเนรุได้ ที่ไหนจะไม่พัดภูเขาโล้นเพียงเท้าช้างให้ปลิวไป ลมที่โค่นต้นหว้าใหญ่ ที่ไหนเล่าจะไม่พัดกอไม้อันงอกขึ้นที่ตลิ่งนั้นให้ลอยไปได้ อันหนึ่งเล่าลมที่พัดมหาสมุทรให้แห้งได้ ไฉนเล่าจึงไม่พัดน้ำในบ่อน้อยให้เหือดแห้งไป กิเลสอันกระทำความไม่รู้แก่พระโพธิสัตว์ผู้มีความรู้สูงส่ง ผู้มีจิตผ่องแผ้วได้ปานนี้ จักยำเกรงอะไรในเธอเล่า สัตว์แม้นบริสุทธิ์ต้องเศร้าหมอง แม้นเพียบพร้อมด้วยยศอันสูงส่งก็ยังถึงความสิ้นยศได้ ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ มีสมบัติมากตระกูลหนึ่ง ในแคว้นกาสีบรรลุความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วเรียนจบศิลปะทุกประเภท ละกามเสีย แล้วไปบวชเป็นฤาษี กระทำกสิณบริกรรม ให้อภิญญาสมาบัติเกิดขึ้น แล้วยับยั้งอยู่ด้วยความสุขในฌาน พำนักอาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศ กาลครั้งหนึ่งท่านเข้ามา ท่านมาจากป่าหิมพานต์เพื่อบริโภคภาชนะมีรสเค็ม รสเปรี้ยวบ้าง บรรลุถึงกรุงพาราณสี พำนักอยู่ในพระราชอุทยาน รุ่งขึ้นกระทำสรีรกิจเสร็จแล้ว ครองผ้าเปลือกไม้ ห่มหนังเสือเฉวียงบ่า เกล้าผมเรียบร้อยแล้ว ทรงบริขาร เที่ยวภิกษาจารอยู่ในกรุงพาราณสี ถึงประตูพระราชนิเวศ พระราชทรงเลื่อมใสในอิริยาบถของท่าน รับสั่งให้นิมนต์มา ให้นั่งเหนืออาสนะอันมีค่ามาก ทรงอังคาสด้วยขาธนียะโภชนียหารอันประณีต ท่านกระทำอนุโมทนาแล้ว ทรงอาราธนาให้พำนักในพระราชุทยาน พระดาบสก็รับพระราชอาญาจนการ ฉันในพระราชวัง ถวายพระโอวาทราชกุล พำนักอยู่ในพระราชุทยาน 16 ปี อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาเสด็จไปปราบปราม ปัจจันตชนบทอันกำเริบ ตรัสสั่งพระมเหสี พระนามว่ามุทุลักขณา ว่าเธอจงอย่าประมาท จงปรนนิบัติพระผู้เป็นเจ้าดังนี้ แล้วเสด็จไป พระโพธิสัตว์ตั้งแต่เวลาที่พระราชาเสด็จไปแล้ว ก็ไปสู่พระราชวังตามเวลาที่ตนพอใจ อยู่มาวันหนึ่ง พระนางมุทุลักขณาทรงเตรียมอาหารสำหรับพระโพธิสัตว์เสร็จ ทรงดำริว่า พระคุณเจ้าคงช้า ก็ทรงสงสนานด้วยพระสุคันโททก ตกแต่งพระองค์ด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ให้ลาดพระยี่ผู้น้อย ณพื้นห้องพระโรง ประทับเอนพระกาย รอพระโพธิสัตว์จะมา ฝ่ายพระโพธิสัตว์กำหนดเวลาของตนแล้ว ออกจากฌานเหาะไปสู่พระราชนิเวศทันที พระนางมุทุลักขณาทรงสดับเสียงผ้าเปลือกไม้ รับสั่งว่าพระผู้เป็นเจ้ามาแล้ว รีบเสด็จลุกขึ้น เมื่อพระนางรีบเสด็จลุกขึ้น ผ้าที่ทรงเป็นผ้าเนื้อเกลี้ยงก็หลุดลงพอดี พระดาบสเข้าทางช่องพระเกลว แลเห็นรูปอารมณ์อันเป็นวิสภาคของพระเทวี ก็ทำลายอินทรีย์เสีย ตะลึงดูด้วยอำนาจความงาม ทีนั้นกิเลสที่อยู่ภายในของท่าน ก็กำเริบเป็นเหมือนต้นไม้มียางที่ถูกมีดกรีด ทันใดนั้นเอง ฌานท่านก็เสื่อม เป็นเหมือนกาปีกหักเสียแล้ว พระโพธิสัตว์ยืนตะลึง รับอาหารแล้วก็หาบริโภคไม่ เสียวสะท้านไปเพราะกิเลสทั้งหลาย ลงจากปราสาท เดินไปพระราชอุทยาน เข้าบรรณศาลา วางอาหารไว้ใต้ที่นอนอันเป็นกระดานเรียบ วิสภาคารมติดตาตรึงใจ ไฟกิเลสแผดเผา ซูบเซลเพราะขาดอาหาร นอนสมบนกระดานเรียบถึง7 วัน ในวันที่7พระราชาทรงปราบปราม ปัจจันตชนบท ราบคาบแล้วเสด็จกลับมา ทรงประทักษิณพระนครแล้ว ยังไม่เสด็จไปพระราชนิเวศทีเดียว ทรงพระราชดำริว่า เราจะพบพระผู้เป็นเจ้าก่อน ดังนี้แล้วเสด็จเลยไปที่พระราชอุทยาน ทอดพระเนตรเห็นท่านนอน ทรงดำริว่า ชารอยจะเกิดความไม่สำราญสักอย่างหนึ่ง รับสั่งให้ทำความสะอาดบรรณศาลา พางทรงนวดเฟ้นเท้าทั้งสอง รับสั่งถามว่า พระผู้เป็นเจ้าไม่สบายไปหรือ พระดาบสถวายพระพรว่า มหาบพิตร ความไม่สำราญอย่างอื่นไม่มีแก่อัตมภาพ แต่เพราะอำนาจกิเลส อัตมภาพมีจิตกำหนัดเสียแล้ว รับสั่งถามว่า พระคุณเจ้าข้า จิตของพระคุณเจ้าปฏิพัทธ์ในนางคนไหน ถวายพระพรว่า จิตของอัตมภาพปฏิพัทธ์ในพระนางมุทุลักขณา รับสั่งว่า ดีแล้ว พระคุณเจ้าข้า ข้าพเจ้ายินดีถวายพระนางมุทุลักขณาแด่พระคุณเจ้า แล้วทรงพาพระดาบสเข้าพระราชนิเวศ ให้พระเทวีประดับพระองค์ด้วยเครื่องต้น เครื่องทรง งามสัพพะ และได้พระราชทานแก่พระดาบส แต่เมื่อจะพระราชทานนั้นได้ทรงพระราชทานสัญญาลับแด่พระนางมุทุลักขณาว่า เธอต้องพยายามป้องกันพระผู้เป็นเจ้าด้วยกำลังของตน พระนางรับสนองพระราชโองการว่า พะยาค่ะ กระหม่อมฉันจักรักษาตนให้พ้นมือพระคุณเจ้า ดาบสก็พาพระเทวีลงจากพระราชนิเวศ เวลาที่จะออกพ้นประตูใหญ่ พระนางตรัสกับท่านว่า ท่านเจ้าค่ะ เราควรจะได้เรือน ท่านจงไปกราบทูลพระราชทานเรือนสักหลังหนึ่งเถิด ดาบสก็ไปกราบทูลขอพระราชทานเรือน พระราชาพระราชทานเรือนร้างหลังหนึ่ง ซึ่งมนุษย์ใช้เป็นวัจกุฏิ ท่านก็พาพระเทวีไปที่เรือนนั้น พระนางไม่ทรงประสงค์จะเข้าไป ท่านทูลถามว่าเหตุไรจึงไม่เสด็จเข้าไป พระนางรับสั่งว่า เพราะเรือนสกปรก พระดาบสทูลถามว่า บัดนี้เราควรจะทำอย่างไร พระนางรับสั่งว่าต้องทำความสะอาดเรือนนั้น แล้วส่งดาบสไปสู่ราชสำนัก มีพระราชสวนีว่า ท่านจงไปเอาจอบมา เอาตะกร้ามา ครั้นดาบสนำมาแล้ว ก็ให้โกยสิ่งสกปรกและขยะเอาไปทิ้ง เสร็จแล้วให้ไปขนเอาโคมัยมาฉาบไว้ ครั้นแล้วก็ตรัสว่า ท่านต้องไปขนเตียงมา ขนตั่งมา แล้วให้พระดาบสขนมาทีละอย่าง มิหนำซ้ำ ยังแกล้งใช้ให้ตักน้ำเป็นต้นอีกด้วย พระดาบสเอาหม้อไปตักน้ำมาจนเต็มตุ่ม เตรียมน้ำสำหรับอาบ ปูที่นอน ทีนั้นพระนางเทวีทรงจับพระดาบสผู้กำลังนั่งร่วมกันบนที่นอน ที่สีข้างฉุดให้ก้มลงมาตรงหน้า พลางตรัสว่าท่านไม่รู้ตัวว่าเป็นสมณะหรือเป็นพราหมณ์เลยหรือเจ้าค่ะ พระดาบสกลับได้สติในเวลานั้นเอง แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาท่านไม่รู้ตัวเอาเสียเลย ขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหลายกระทำความไม่รู้ตัวได้ถึงอย่างนี้ ในอธิการนี้ ควรกล่าวอ้างพระพุทธพจน์มีอาทิว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กามฉันทานิวรณ์กระทำให้มืด กระทำให้ไม่รู้ตัวดังนี้ไว้ด้วย พระดาบสกลับได้สติ คิดว่าตัณหานี้เมื่อเจริญขึ้นจักไม่ให้เรายกศีรษะขึ้นได้จากอบายทั้งสี่ เราควรถวายคืนพระนางเทวีนี้แด่พระราชา แล้วกลับสู่ป่าหิมพานต์ในวันนี้ทีเดียวดังนี้ แล้วพาพระนางเทวีเข้าเฝ้าพระราชาถวายพระพรว่า ขอถวายพระพร อาตมาภาพไม่มีความต้องการพระเทวีของมหาบพิตร เพราะอาศัยพระนางผู้เดียว ตัณหาจึงเจริญแก่อาตมาภาพทุกอย่างเลย แล้วกล่าวคาถานี้ ความว่า ครั้งก่อนเรายังไม่ได้ประสบพระนางมุทุลักขณา ความปรารถนามีอย่างเดียว ครั้นได้พบพระนางผู้มีพระเนตรแวววาวเข้าแล้ว ความปรารถนาช่วยให้ความปรารถนาเกิดได้ต่างๆดังนี้ ในคาถานั้นประมวลอธิบายได้ดังนี้ ขอถวายพระพรมหาบพิตร ครั้งก่อนอาตมาภาพยังไม่ได้รับพระราชทานพระเทวีมุทุลักขณาของมหาบพิตรองค์นี้ อาตมาภาพมีความปรารถนาอย่างเดียว เกิดความต้องการขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นว่า โอ๋หนอ เราพึงได้พระนาง แต่พออาตมาภาพได้รับพระราชทานพระนางผู้มีพระเนตรแวววาว มีพระเนตรกว้าง มีดวงพระเนตรงามขำเข้าแล้ว ทีนั้น ความปรารถนาข้อแรกของอาตมา ช่วยให้กำเนิดความปรารถนาสืบต่อเนื่องขึ้นไป เช่นความปรารถนาเรื่องเรือน ความปรารถนาในเครื่องอุปกรณ์ ความปรารถนาในเครื่องอุปโภคเป็นต้น ก็ความปรารถนาของอาตมานั้นเล่า เมื่อพอกพูนเข้าอย่างนี้ จักไม่ยอมให้อาตมาภาพ ยกศีรษะขึ้นได้จากอบาย พอกันทีสำหรับพระนางนี้ที่จะเป็นภรรยาของอาตมาภาพ ขอมหาบพิตรจงรับมเหสีของมหาบพิตรคืนไป ส่วนอาตมาภาพ จักไปหิมพานต์ ทันใดนั้นเอง พระดาบส ก็ทำฌานที่เสื่อมไปให้เกิดขึ้น นั่งในอากาศแสดงธรรม ถวายโอวาทแด่พระราชา แล้วไปสู่ป่าหิมพานต์ทางอากาศทันที ไม่มาสู่ประเทศที่ชื่อว่าเป็นถิ่นของมนุษย์อีกเลย แต่เจริญพรหมวิหารไม่เสื่อมจากฌานบังเกิดในพรหมโลกอีกแล้ว พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจธรรม เมื่อจบสัจจะ ภิกษุนั้นประดิษฐานในพระอรหัตผล พระศาสดาทรงสืบต่ออนุสนธิประชุมชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นพระอานนท์ในครั้งนี้ มุทุลักขณาได้มาเป็นภิกษุณีอุบลวรรณา ส่วนฤาษีได้มาเป็นเราตถาคต ฉะนี้แล